ไปติดตามสถานการณ์ไฟป่าในจังหวัดนครนายกนะคะ ที่ล่าสุดนั้นเหลือเพียงอีกจุดเดียวเท่านั้นค่ะ เป็นจุดที่อยู่บนเทือกเขาด้านหลังของโรงเรียนเตรียมทหารนะคะ ในอำเภอบ้านนา อุปสรรคของการดับเพลิงในครั้งนี้ก็คือสภาพภูมิประเทศที่เป็นภูเขาสูง แล้วก็มีลมแรงค่ะ ติดตามจากคุณจตุรงค์แสงโชติกุลนะคะ รายงานสดจากอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกค่ะ คุณจตุรงค์เชิญค่ะ
คุณวันวิสาคุณมณีนาถครับถ้าสังเกตจากควันไฟบนภูเขาที่อยู่ด้านหลังนี้นะครับตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมาไฟลุกลามตั้งแต่บริเวณส่วนกลางของภูเขาค่อยๆไต่ขึ้นไปถึงบริเวณยอดเลยนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ยังคงเร่งดับไฟทั้งจากภาคพื้นดินและทางอากาศครับ นี่เป็นภาพมุมสูงที่ทีมหนูน้อยเจ้าเวหาไทย PBS บันทึกกลุ่มไฟที่กำลังลุกไหม้เขาคอกด้านหลังโรงเรียนเตรียมทหารในอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกซึ่งหลายหน่วยงานได้ส่งที่กำลังส่งทีมเดินเข้าไปยังจุดเกิดเหตุนะครับ ภารกิจของทีมภาคพื้นดินนั้นมีทั้งดับไฟและทำแนวกันไฟเพื่อไม่ให้ลุกลามขยายวงกว้าง ขณะที่เฮลิคอปเตอร์ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมยังคงบรรทุกน้ำครั้งละกว่า 80 ลิตรบินขึ้นดับไฟที่จุดนี้ครับ มีรายงานว่าไฟลุกลามขึ้นไปยังยอดเขาแต่ว่าไม่ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ บริเวณที่เกิดเหตุมีต้นไผ่จำนวนมากซึ่งสามารถลุกติดไฟได้ง่ายเจ้าหน้าที่จึงกำหนดให้เป็นจุดเป้าหมายที่จะปล่อยน้ำเพื่อดับไฟ ภารกิจดับไฟทางอากาศนี้ดำเนินมาตั้งแต่ช่วงสายนะครับและขณะนี้ก็หยุดพักเพื่อเติมเชื้อเพลิงและรอติดตามสถานการณ์ครับ แม้ว่าตลอดช่วงบ่ายที่ผ่านมาจะมีรายงานนะครับว่าพบไฟลุกลามขยายวงกว้างอยู่บ้างแต่ล่าสุดรับแจ้งนะครับว่าเจ้าหน้าที่ในพื้นที่สามารถทำแนวกันไฟและควบคุมเพลิงให้อยู่ในวงจำกัดได้แล้วนะครับ ส่วนไฟป่าที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้อีก3จุดไม่ว่าจะเป็นเขาฟารมีเขาลำดวนรวมถึงจุดชมนกเหยี่ยวซึ่งเจ้าหน้าที่ยังคงประจำจุดทั้งกำลังคนและรถน้ำนะครับล่าสุดมีรายงานว่าถ้าไม่มีไฟลุกลามขึ้นมาอีกบางจุดก็อาจจะพิจารณาที่จะยุติภารกิจและถอนกำลังออกภายในวันนี้ครับคุณวันวิสาคุณมณีนาถครับ
ค่ะ